สวัสดีค่ะ วันนี้หยกก็มาในรูปแบบใหม่นะคะ ได้ใส่ชุด Infrared Body Lift Up ของ Leena ค่ะ เป็นชุดกระชับสัดส่วนค่ะ แล้ววันนี้ก็มาพร้อมสายวัดค่ะ เพิ่งได้ชุดมาสดๆร้อนๆเมื่อวานเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ทางแบรนด์ Leena ใจดีให้หยกมาทดลองใช้ หยกก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าผลหลังทดลองใช้แล้วจะเป็นอย่างไร วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก สิงหานะคะ เป็นวันแรกที่ได้ใส่ชุดกระชับสัดส่วนตั้งแต่เช้าเลย ก็จะมาดูกันนะคะว่าสัดส่วนวันแรกที่ใส่เป็นยังไง แล้วอีกประมาณหนึ่งเดือนก็จะมาเจอกันใหม่นะคะว่าผลการใส่อย่างต่อเนื่องนั้นหยกจะน้ำหนักลดและสัดส่วนลดลงไปเท่าไหร่นะคะ สายวัดนะคะ ก่อนอื่นก็จะวัดที่เอว ได้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ นี่นะคะ เอว ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นิ้วค่ะ แล้วก็จะมาดูสะโพกกันนะคะ สะโพก สามสิบห้า นิ้วค่ะ นี่นะคะ ซึ่งชุดของทาง Leena นี้นะคะ ก็จะประกอบด้วย สองชิ้นค่ะ ชิ้นแรกก็จะเป็นเสื้อ ลักษณะเป็นเสื้อกล้ามนะคะ ติดเป๊กด้านหน้า แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นกางเกง ซึ่งเอวก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ชุดนี้ก็จะมีตั้งแต่ไซส์ S M L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล ชุดที่หยกใส่นี้จะเป็นไซส์ M ค่ะ เนื่องจากหยกไม่ใช่คนผอมนะคะ จะลักษณะอวบนิดนึง ช่วงเอวก็จะไม่มีเลยนะคะ แต่เมื่อได้ลองใส่ชุดกระชับสัดส่วนแล้ว จะเห็นเลยนะคะว่ามีเอวคอด ชุดนี้กระชับทำให้สัดส่วนเป็นรูปทรงขึ้นนะคะ ก็จะสังเกตเอวแล้วก็สะโพกลงไป อีกหนึ่งเดือนจะมาดูกันนะคะว่าผลการใส่อย่างต่อเนื่องของหยกนั้น สัดส่วนหยกจะ perfect แค่ไหน บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ หนึ่งเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยทีเดียว ก็กลับมาตามสัญญานะคะ หลังจากที่บอกว่าจะไปใส่ชุดกระชับสัดส่วนนี้เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะ ผลการใส่อย่างต่อเนื่องจะเป็นยังไง มาวัดกันเลยค่ะ หยกก็ได้ใส่ไป วันแรกนะคะที่ใส่ไปเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม แล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบหก กันยายนแล้วใส่ไปหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะคะ จะมาดูกันว่าสัดส่วนหยกนั้นจะลดลงเท่าไหร่ค่ะ เริ่มจากเอวนะคะ เอวครั้งแรกที่วัดไป ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ค่ะ อันนี้ก็ โหลงไปหนึ่งนิ้วนะคะ เป็น ยี่สิบหกจุดห้า ค่ะ แล้วก็สะโพกจากเดิมที่วัดไป สามสิบห้า ตอนนี้ก็ สามสิบสี่ ค่ะ นี่นะคะก็จะมาซูมใกล้ๆกันนะคะว่าเอวหยกนั้นวัดได้ ยี่สิบหกจุดห้า นิ้วค่ะ ก็ลงไปอย่างคงที่ หนึ่ง นิ้วค่ะ นี่นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นสะโพกนะคะ วัดได้ สามสิบสี่ นิ้วค่ะ ก็คือสรุปได้ว่าเมื่อหยกใส่อย่างต่อเนื่องไปประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ลงไป หนึ่ง นิ้วอย่างคงที่ค่ะ แล้วตอนแรกก็ตรงนี้นะคะจะมี สามระดับด้วยกันในการใส่ครั้งแรกหยกไม่สามารถใส่เข้ามาถึงด้านในได้หยกใส่ได้แค่ด้านนอกนะคะพอใส่ไปประมาณ สิบห้า วันก็สามารถใส่ได้อันที่สองแล้วตอนนี้หนึ่งเดือนหยกสามารถใส่อันในสุดได้ค่ะเหมือนทำให้หุ่นเราค่อยๆกระชับและเฟิร์มขึ้นด้วยค่ะ ค่ะหยกก็จะมาอธิบายถึงชุด Infrared Body Lift Up นี้นะคะ ซึ่งเป็นชุดกระชับสัดส่วนของทาง Leena ว่าสามารถทำให้หยกลดลงได้อย่างไร ทั้งเอวและสะโพกอย่างละหนึ่งนิ้วค่ะ เนื่องจากชุดอินฟราเรดนี้เป็นชุดที่ปรับสรีระและกระชับสัดส่วนได้ ซึ่งมีเทคโนโลยีที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะประกอบด้วยเม็ดอินฟราเรดกว่า สามพัน เม็ดเลยค่ะ ซึ่งเม็ดอินฟราเรดนี้ก็จะอยู่บนเนื้อผ้า และมีแร่ที่เรียกว่า Electric Stone แร่นี้นะคะก็จะทำการดูดซับและเก็บพลังงาน เพื่อที่ทำให้ตัวอินฟราเรดนั้นมาเร่งการเผาผลาญไขมันค่ะ และตัวนี้ก็เพิ่มการไหลเวียนของโลหิตได้ด้วยค่ะ แล้วก็สามารถลดผิวเปลือกส้มหรือที่เรียกว่าเซลลูไลท์ตรงต้นขาได้ด้วยค่ะทำให้เรียบเนียนขึ้น ค่ะชุดนี้ก็สามารถควบคุมและลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ ถ้าใส่อย่างต่อเนื่องและเป็นประจำ เพราะชุดนี้จะมีความกระชับค่ะ ซึ่งทำให้เวลาเราทานอาหารนั้นก็สามารถทานได้น้อยลงค่ะ ก็จะอิ่มเร็วขึ้น ก็ทำให้น้ำหนักเราลดได้อย่างรวดเร็วด้วยค่ะ ยังไงหยกก็ขอขอบคุณทาง Leena มากนะคะ ที่ส่งชุดดีๆอย่างนี้มาให้หยกได้ลองใช้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ